แล้วก็พระเอกของงานนี้นะครับ ทีมงานช่วยกันดูนะครับขอนะครับไลฟ์สดนะครับขอนะครับถือว่าขอนะครับพี่ ถือว่าขอนะครับ ทีมงานนะครับขอช่วยกันดูคนละไม้คนละมือครับอย่าอัดวิดีโออย่าไลฟ์สดนะครับก่อนที่ได้รับอนุญาตนะครับขอนะครับทีมงานช่วยดูก่อนนะ
คนไลฟ์สดนะครับผม
ทีมงานนะครับขอนะครับผมเจ้าหน้าที่ผมขอนะครับ ขอก่อนนะครับขอขอนะ
ต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เจ Fight Club อยุธยาคู่นี้นะครับ เราเห็นกันดีเยอะมาก ในโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok สายมือชื่ออะไรพี่
ต๊ะยมทูตครับผม
ต๊ะยมทูต มาจากไหนครับ
ฝั่งธนบุรีครับผม
ครั้งแรกเป็นเปล่า มีอะไรจะบอกเราน้อง หยอดแน่นอน ขวามือหน้านี่ชื่ออะไร โจ๊กเกอร์ ชื่ออะไร ที่สาม ที่สาม มีอะไรจะพูดไหม บอกไหมเนี่ยไม่บอกนะ
เด็กมีนไม่หมู
โอเค เรามีเวลาหนึ่งยกสามนาที เอาอย่างนี้เลยได้เลย
พี่
คำพูดนายไม่สวยนะเว้ย
คู่เอกคู่สุดท้ายของเรา
<laughs>
รบกวนไม่ไลฟ์สดไม่ถ่ายวิดีโอนะครับรบกวนไม่ไลฟ์สดไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ ขออย่าไลฟ์สดนะครับขอขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
โคตรเดือด ส่งโดเนทเป็นกำลังใจให้น้องดาวหน่อยแล้ว ผู้ที่คนรอคอยมา เออ ได้
ขอแค่คู่เดียวนะครับคู่สุดท้ายไม่ถ่ายวิดีโอไม่ไลฟ์สดนะครับ มาเลยมาเลย
อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีดูนะ อีกสี่สิบวิ
ไม่ถ่ายวิดีโอไม่ไลฟ์สดนะครับให้เกียรติรายการหน่อยนะครับขอแค่คู่เดียวครับ
ห้ามไลฟ์สดนะครับอย่าไลฟ์สดนะครับขอเฉพาะทีมงานนะครับที่ไลฟ์สด
ข้างหน้าเลย
ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ
ครับ
สี่สิบเจ็ดวิ
มาต่อไปมาต่อ
จะเหลือมากเลยครับ พุ่งกับเพลง พุ่งกับเพลง อีกสามสิบวินะอีกสามสิบวิ เหลือสามสิบวิถือว่าขอไอ้พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน ฝั่งนู้นคู่นี้อย่าถ่ายวิดีโอนะครับอย่าไลฟ์สดถ่ายวิดีโอนะครับขอคู่นี้คู่เดียว ตอนนี้ครับสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ยกแล้วนะครับสำหรับคู่ต๊ะยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์